บางคนบอกสมน้ำหน้า บางคนบอกน้อยไปโอ้ยทำไมคน ไม่รักทนายเลี่ยราดเลยพัดลมยังส่ายหน้าใครๆก็ไม่รักทนายเลี่ยราด นึกว่าไม่รักทนายตั้มคนเดียวเนี่ยไม่รักทนายเลี่ยราดด้วยเหรอเนี่ย นะทนายเลี่ยราดนี่ก็ นะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็อะไรเนี่ย จ้างคนมาตบตัวเองหรือเปล่าแน่อ๋อหาว่าทนายเลี่ยราดทำคอนเทนต์เนี่ย โอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะ ก็ดูกันต่อไปนะครับ สบายสบายกันนะครับเนี่ย นะครับ นะฮะจุกรูเบาไปครับ นะ น่าจะตบให้ฟันหักอ๋อนี่คนนี้ก็อาจจะชอบความรุนแรง นะครับ นะครับนี่นะครับชอบพี่เดย์ออกรายการโหนกระแสและรายการสรยุทธ์เอ้าเสียงไม่มีนะครับมีไหมเอาเสียงน่าจะมีนะ ครับเสียงชัดเจนนะครับ วันนี้เราจัดกันทาง เฟซบุ๊กกับทางอะไร YouTube นะฮะทาง TikTok ไม่ได้จัด พี่เดย์ระวังตัวบ้างนะครับเดี๋ยวพลาดจะเหมือนทนายเลี่ยราดโดนตบอ๋อไม่นะครับ ผมเป็นคนที่จะแซะใครก็เอาพอสมควรไม่ได้เอาเป็นเอาตายอะไรต่างทนายเลี่ยราดเนี่ยไปแจ้งความจับเขาบ้างอะไรบ้างมันก็สมควรนะ นะครับ นะบางคนก็บอกว่า ปากดีต้องโดนเสียบ้าง กรรชัยบอกท้าชกเลยวันนี้กรรชัยก็โทรมาหาบอกพอเห็นทนายเลี่ยราดโดนตบนี่ฮากันเลยอะนะหลายๆคนก็อยากจะไปประกันตัวให้บางคนอยากจะให้รางวัลบ้างล่ะ แปลกนะ คนเวลาโดนตบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีคนเห็นใจนะอันนี้กลายเป็นอะไรนะคนหมั่นไส้ คนแบบสมน้ำหน้ากันไม่รู้เขาใช้ชีวิตยังไงล่ะพี่น้องครับ นะครับแกก็ฟ้องอะไรไปทั่วเลอะเทอะไอ้ทนายเลี่ยราดเนี่ย จับคนนี้ฟ้องคนนี้อะไรต่างเลอะเทอะไปหมดอ่ะ นะฟ้องแต่ละคดีก็แพ้หมดนะ นะ ปากครึ่งจมูกครึ่งโอ้โหเห็นท่าตบแล้วมันแบบ เสียวนะเดินเข้ามาแล้วเป็นไงนะ หัว <coughs> อยากจะเปิดให้ฟังอ่ะเสียงมันแบบสถานโลกาเลย เห็นใจมากครับสงสารมือคนตบ เพราะว่าหน้าเขาหนามาก ตบไปแล้วเจ็บมือสงสารนะโอ้สงสารคนตบนะเขาบอกเจ็บมือนะ ครับเจ็บมือมากเลยนะครับพี่น้องคิดยังไงอ่ะ พี่เดไปไหนมาครับกระดกหรือยังครับยังครับ นะ เลี่ยราดโดนตบเข้าไปเซเลยครับหนุ่มกรรชัยบอกเซเลยครับ นะเซ เลยครับเก็บทรงไม่อยู่เลยหนุ่มกรรชัยบอกท้าเดี่ยวเดียวเลยครับที่ไหนก็ได้ครับนะครับ นะคราวหน้าน่าจะฟันหักแน่นอน นะครับหงายท้องที่กองปราบ โอ้โหนี่พูดจะเห็นภาพไหมนะ หงายท้องที่กองปราบวันนี้หงายไหมครับท้อง นะ เพราะว่าเป็นคนหิวแสงเลยโดนอย่างนั้นหรือเปล่า เห็นใจสงสารมือคนตบ หน้าเขาหนามากบางคนบอกทนายเลี่ยราดเนี่ยแกเป็นคนหน้าหนา นะไม่น่าใช้มือเลยน่าจะใช้ตีนโอ้นี่ก็แรงไปหน่อยนะ น่าจะใช้ตีนเอาแรงไป นะครับ นะ เร็วๆนี้อาจจะมีคนไปซ้ำและอาจจะฟันร่วงได้ ยังปากดีอยู่หลังจากโดนตบแล้วยังท้าทายเห็นอ้างจะซื้อปืนตำรวจสน.พหลโยธินต้องทำไมเนี่ยค้นรถเลยครับ นะครับเห็นวันนี้บอกทนายเลี่ยราดโดนค้นรถเพราะบอกว่าเดี๋ยวต้องซื้อปืนซื้ออะไรในรถมีปืนไหม นะครับนะ สมควรโดนตบครับ ตบตรงเป้ามากตบที่ปาก เพราะว่าเป็นคนปากเสีย มันต้องโดนก้านคอด้วยโอ้เหรอโอ้โดนก้านคอนะ ปากตัวนี้ปากฉีกแล้วตาเตอก็เจ็บ เสียงอ่อยเลยตอนนี้นะ มีปัญหาทนายเลี่ยราดก็ลองไปปรึกษาพี่ศรีสุวรรณนะเพราะแกโดนทั้งอะไรทั้งตีนทั้งอะไรนะทั้งหมัด แกก็โดนมาหลายดอกฮะจุกรู นะ สบายสบายวันนี้ก็จริงๆก็ต้องคุยเรื่องทนายตั้มตอนนี้ก็มาทนายเลี่ยราด แม่วงการทนายนี่มันตื่นเต้นนะ ทนายตั้มนี่ก็โดนด่ามาหลายวันแล้ว นะครับกรณีถูกกล่าวหาโกงเงินลูกความ71ล้าน กำลังแรงกำลังดังเลย ทนายตั้มพี่อ้อยโอ้โหเมื่อวานขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ใครครับ ทนายเลี่ยราดโดนตบปากฉีก หงายท้องเซสุดโอ้โห นะครับ โดนน้อยไปหรือเปล่าครับ นะครับ นะฮะ จุกรูครับ ถ้ากำหนด อย่างนี้ไม่แตกจ่ายเท่าไหร่นี่ก็ปรับสัก 2,000 บาทครับ นะ ผมห่วงกลัวจะโดนตบซ้ำให้ดูแล้วคนก็อยากจะไปซ้ำกันอ่ะ แบบพอเห็นนะพอหงายท้องปุ๊บพวกเข้าจับซ้ำเลยพอดีมีคนห้ามอ่ะ นะโอ้โหหนักแล้ว ทุกคนทำไมดีใจจังอ้าวทำไมเป็นงั้นแล้วน่าจะสงสารเขา นะครับ ทนายตั้มเป็นแมวเก้าชีวิตหรือเปล่าไม่รู้ งานนี้อาจจะไม่รอดก็ได้หรือรอดก็ได้ก็ไม่รู้อะ เพราะว่างานนี้โดนหนักอะนะเรื่องโดนกล่าวหาโกงเงินลูกความเนี่ย พี่เดถูกใจไหมคะ อ๋อพูดไม่ได้หรอกอยู่ในใจแล้วกันเดี๋ยวตอนเมาๆแล้วจะบอก นะครับ อย่างนี้ต้องกดไลค์กดแชร์ ศาลจะคัดค้านการประกันตัวมือตบไหมพี่เดเห็นทนายธรรมราชบอกไปตบในกองปราบ กองปราบเป็นที่พึ่งของประชาชนต้องปลอดภัยนะทนายเลี่ยราชเขาว่านะครับเขาว่างั้น นะ ก็ถ้าคนดีอะปลอดภัย แต่ถ้าคนจุดๆถ้าคนอะไรเนี่ย ไม่ปลอดภัยหรอกเพราะถ้าคนดีๆเนี่ยอยู่ในกองปราบเนี่ยปลอดภัยครับแถลงข่าวผมแถลงข่าวบ่อยๆไม่มีปัญหาในกองปราบนะ คนอะไร คนอะไร ถ้าเป็นคนประเภทคนอะไรเนี่ยจะไม่ปลอดภัยคนดีๆปลอดภัยหมดแถลงข่าวในกองปราบอ่ะ คนที่โดนเตะปากตบปากเนี่ยมีไม่กี่คนก็มีศรีสุวรรณแล้วก็ธรรมราช ก็ลองคิดดูแล้วกันครับ สองคนนี้ก็พวกนักร้องร้องแม่งทุกวันนะครับ คนก็เลยมองว่าเป็นคนอะไร นะคนอะไรไม่รู้คนอะไรเขาเรียกคนอะไร นะก็เลยตบนะกองปราบนี่ปลอดภัยอยู่แล้วผมไปหลายครั้งไม่มีใครมาตบหรอก <coughs> นะครับ หัวโยกเลยครับ นะบางคนบอกหัวโยกเลยครับหัวโยกแล้วเซเซแล้วซุดด้วย โอ้โหนี่พูดเห็นภาพเลยนะ มีแต่คนสงสารมือคนตบ นะครับ นะมีแต่คนสงสาร นะครับ กองปราบจะไม่ให้แถลงข่าวนะครับ ทั้งทนายนักร้องเนี่ย นะจะไปหิวแสงที่นั่นไม่ได้แล้วแสงมันจ้า นะครับนะไม่สามารถที่จะไปแถลงข่าวแล้ว ทำไมบอสพอไปกองปราบด้วยวันนี้ ก็กลัวโดนตบวันนี้พูดเบามากทนายบอสพอนะ จะแจ้งความจับคนนั้นคนนี้อะไรทั่วไปหมดอ่ะ ระวังแล้วกันทนายบอสพอไปไหนมาไหนระวังนะ ทนายเรี่ยราดโดนตบปากฉีกไปแล้วเพราะนั้น น้องทนายบอสพอก็ต้องระวังที่ไปจับคนนั้นคนนี้ระวังนะ ยืนแถลงข่าวพัว มันไม่มีอะไรแน่นอน นะครับนะไม่มีอะไรแน่นอนนะ ฝ่ามืออรหันต์ นะหิวแสงแต่ได้กินหมัดแทน นะครับบางคนถูกหวยอันนี้ถูก ตบ นะครับ จุกรูนะครับจุกรู ตบด้วยเสน่ห์นะครับ นะครับมีอะไรครับทนายบอสพอเสียวครับ ติดตามพี่เดแล้วหลงรักพี่เดโดยไม่รู้ตัวชอบการพูดวิเคราะห์ขอบคุณมากครับ สบายสบายนะครับ นะ โอ้ยคน ดีใจที่ทนายเรี่ยราดโดนตบไปดีใจทำไมล่ะครับ สงสารมือตบนะ เต็มคาราเบลครับ โอ้โหเอากันหนักเลย เดี๋ยวไปดูคุณหนุ่มเขาว่าไงนะ หรือไม่ดู ดูอนาทีนะเดี๋ยวเปิดเสียงเลยดีกว่า นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเปิดนะ
สถานที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูนะ
อันเป็นที่เคารพของประชาชนชาวไทยที่บอกกองปราบปลอดภัยที่สุดแต่ว่ากล้าทำพฤติการทำใช้อย่างนี้ไอ้คนที่พวกป่าเถื่อนเดี๋ยวต้องไปสืบว่าใครอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดกับชีวิตมันเต็มที่ครับแข่งทายา
นี่ โอ้โห
เราเต็มที่ครับ
โอ้โห เป็นไงนะ ยังปากดีอยู่นะ ปากดีอยู่นะทนายเรี่ยราด ใครอยู่เบื้องหลัง เดี๋ยวจะเช็คบิลนะครับ
คือเบื้องต้น3นะครับก็คือมีคนที่พุ่งเข้ามาที่ชกผมคนแรกคนหนึ่งใช่ไหมครับก็อยู่ในห้องขังแต่สองคนนี้ยังคลุมเครืออยู่ว่า ชุลมุนนะครับก็เดี๋ยวค่อยสืบสวนไปว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับใครครับเพราะว่าผมทำอะไรกันพวกยกคนที่เผลอกับพวก หน้าตัวเมียครับ
โอ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากนี้
้ปากดีนะปากดี
อะไรจะเกิดกับชีวิตมันเต็มที่ครับแท่งอาญาคือพี่น้องผมไม่ยอมแน่นอนผมเอาเต็มที่ครับอย่ามาชกหน้าสื่อแล้วหลังบ้านมาเคลียร์กับผมไม่มีทางไม่คิดว่าสถานที่อันเป็น ที่เคารพของประชาชนชาวไทยที่บอกกองปราบปลอดภัยที่สุดเนี่ยจะมากล้าทำพฤติการต่ำช้าอย่างนี้ผมไม่ใช่ผิดตามกฎหมายนะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนไอ้พวกที่พวกป่าเถื่อนเดี๋ยวต้องไปสืบว่า ใครอยู่เบื้องหลัง ใครสั่งมันมาผมกับคนนี้ไม่เคยรู้จักกันเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับ เนี่ย พยานเต็มใครจ้างมาก็รับไม่ไหวนะครับรับไม่ไหวแล้วกันอันนี้เขาเรียกว่าหมารอบกัด
โอ้หมารอบกัดนะ
มันที่เขาใส่ผมในวันนี้
ปากยังดีอยู่ปากดี
แล้วสิ่งที่เขาจะเจอต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นบทเรียนชีวิตเองบอกได้เลยหน้าตาอย่างเงี้ย
โอ้
เขาเราต้องกังวลว่าประเทศไทยครับถ้ามีคน ที่ไม่เคารพใน ระบบนิติรัฐ มีปัญหาอะไรเราต้องใช้นิติรัฐในการจัดการแก้ไขปัญหาแต่มาใช้วิธีการที่ป่าเถื่อนแบบนี้ก็คือก็พิจารณาเอาแล้วกันครับก็ขอฝากไปยังผู้บริหารประเทศด้วยครับ
โอ้ โอ้
ก็เรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่นอน
ใครจ้างมา ไม่มีใครจ้างมาแล้วเขาชอบ นะ เขาชอบไม่มีใครจ้างมานี่ปากดีนะเนี่ย จะไปเช็คบิลก็อีกเนี่ย ไม่เดี๋ยวไปดูตอนนาทีที่มันโดนอ่ะ นะมันนาทีมันยังไงนะพัวเพ้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูสินะรอดูนี่เนี่ยไปกล่าวหาดาวแปดแฉกก็ด้วย หาว่าอะไรเนี่ย น่าจะเป็นลูกน้องดาวแปดแฉกเดี๋ยวดูฟังเสียงนะ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา2
ฟังเสียงนะ ฟังเสียงตอนโดนตบนะ
ก็อยากจะฝากไปถึงมหาหมีว่า
เสียงมันเพราะมากเลย
เวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิต
หัว มาแล้วมาแล้ว
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
หัว โอ้โหเสียงมันนะ เสียงเพราะนะ มานะ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา2
แหมกำลังจะหัวหมออยู่
ก็อยากจะฝากไปถึงมหาหมีว่าเวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิต ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
หัวโอ้โห เสียงมันเพราะนะ โอ้โหเสียงมันเพราะเพราะมากเลยเสียงเนี่ย แหมเสียงแต่ละเสียงนี่มัน เพราะนะบางคนเงี้ยอารมณ์ดีนะ นะ ยิ่งโหนกระแสนี่ชอบเลย โหนกระแสเนี่ย หนุ่มกรรชัยวันนี้โทรมาชอบเลย ยังไปท้าหนุ่มกรรชัยบอกไปเจอที่เวทีวัน หนุ่มกรรชัยบอกผมไม่กล้าหรอกครับ นะผมไม่ใช่นักรบ นะผมเป็นนักรัก ต่อยตีไม่เป็น ว่าแต่ไปหาหมอหรือยังเป็นห่วงนะ <laughs> ไปหาหมอหรือยังเป็นห่วง นะครับส่วนก็ คนตื่นทำเนี่ยก็บอกว่า <laughs> ยังดีไม่โดนกระโถน ยังดีไม่โดนกระโถนถ้าโดนกระโถนจะเจ็บกว่านี้นะ ทนายเรี่ยราดเคยโดนกระโถนไหมครับกระโถนก็เจ็บนะ ครับ นะครับก็ดูโหดูแล้วก็น่ากลัวนะ ระวังกระโถนนะกระโถนนี่หนัก สงสารนะเห็นแล้ว เดี๋ยวดูเสียงผมชอบเสียงมันเพราะดี มาดู
เวลามาหามีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
ดูแล้วเพลินนะหลายๆรอบดูแล้วเพลิน <coughs> โอ้โห ดูแล้วเพลินเลยเนี่ยมันดูเพลินเลยเพลินไหม <coughs> ทำไมคนสมน้ำหน้าเยอะจัง นะครับ <coughs> ใช้ชีวิตยังไงเติบโตยังไง แค่ตบค่ะกำหมัด นะครับจุกรู ตบโดยเสน่หา นะครับกำลังแซะ มาหาหมีอยู่โดนเรียบร้อย อาจารย์คิดไงกับคุณสนธิยาโดนหรือยังครับยังนะ วันนี้ทนายเลี่ยราดโดนฝ่ามืออรหันต์เข้าไปแล้ว กินน้ำพริกไม่ได้ไปหลายวัน ชอบทนายเดชาวิเคราะห์ตรงไปตรงมานะครับ เซโลงัง นะครับโอ้โห โอ้โห นะตั้งเป็นโปรไฟล์ได้ไหมครับอ๋อได้เลยครับ <laughs> โอ้ทำไมคนอารมณ์ดีนะดูเนี่ยบางคนไม่ถูกหวยนะ พอเห็นทำเรียกอะไรเลี่ยราดโดนตบปุ๊บเป็นไงอารมณ์ดีกันเลย ชอบฟังพี่เด สบายสบาย ดูเพลินนะฟังเสียงมันเพราะดี เสียงเพราะ เสียงอะไรพัว ฟังแล้วเพลินนะ กอไปกอมาเพลินฟังพัว เสียงอะไรแล้วเหมือนกลองเลย เซล้มเลยเดินหงายท้องเลย โอ้พระเจ้าเอ้ย ระวังระวังกันหน่อยนะเป็นห่วงเหลือเกิน